สำหรับกระแสข่าวการปรับคณะรัฐมนตรี เริ่มชัดเจนมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีข่าวหนาหูมากยิ่งขึ้น มีทั้งข่าวปล่อย ข่าวจริงข่าวลวง ข่าวแบบโยนหินถามทาง มาให้คอการเมืองได้วิเคราะห์กัน ค่อนข้างจะชัดเจน ถ้าดูจากกระแสข่าว ว่าพรรคเพื่อไทย ยึดคืนกระทรวงมหาดไทย จากพรรคภูมิใจไทยไป และก็มีกระแสข่าวอีกว่า พรรคภูมิใจไทยก็ยินยอม โดยตั้งเงื่อนไข ว่า 1. ต้องปรับใหญ่ โละกันใหม่มาเกลี่ยกันใหม่ จัดสรร ตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงต่างๆกันใหม่ 2. จะต้องแลกกระทรวงถ้ายึดกระทรวงมหาดไทยไป ก็ต้องเอากระทรวงเกรด A มาแลกกันเพื่อให้สมน้ำสมเนื้อ ถ้าพิจารณาดูท่าทีเช่นนี้แสดงว่าพรรคภูมิใจไทยยอม ต่อเงื่อนไขของพรรคเพื่อไทยแล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้มีการวิเคราะห์ว่า พรรคภูมิใจไทยคงยอมไม่ได้ เพราะดูท่าทีจาก นายอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย เคยตอบนักข่าวมาก่อนเรื่องการที่จะยึดคืน กระทรวงมหาดไทยของพรรคเพื่อไทย นายอนุทินก็บอกว่าถ้าจะยึดก็ออกแรงหน่อย แต่ว่าตอนนั้นเป็นเพียง กระแสข่าวแต่เมื่อนายทักษิณชินวัตร ออกมายืนยันเองว่าจำเป็นต้องเอากระทรวงมหาดไทยคืน เพื่อมาสร้างผลงานให้กับรัฐบาลนางสาวแพทองธาร ก็เลยทำให้ เสียงนายอนุทินก็เบาลง แล้วก็พรรคภูมิใจไทยก็ดูเหมือนจะสยบยอม ต่อความต้องการของพรรคเพื่อไทย โดยตั้งเงื่อนไขว่าควรจะ นำกระทรวงเกรด A มาแลก สามารถวิเคราะห์ได้เลยว่า วันนี้ พรรคภูมิใจไทยยังไม่พร้อม ที่จะแตกหัก กับ พรรคเพื่อไทย กับนายทักษิณ ถ้าพร้อมคงจะยืนกระต่ายขาเดียวไม่ยอมแลก แตกเป็นแตกหักเป็นหักพังเป็นพังยุบสภาเป็นยุบสภาก็เลือกตั้งใหม่ สอง อาจจะเป็นเพราะเหตุผลจำเป็นบางอย่าง ที่จำเป็นจะต้องจับมือกันต่อ ประเภทหวานอมขมกลืนหรือประเภทกลืนเลือด จำเป็นต้องอยู่ต่อ ถ้าแตกหัก ยุบสภาไป ก็บาดเจ็บกัน ทั้งสองฝ่าย สาม อาจจะเป็นกลลวง ของพรรคภูมิใจไทย ปล่อยให้ พรรคเพื่อไทย ได้ใจไปก่อน แล้วค่อยตีตลบหลัง เอาคืนในภายหลัง ในลักษณะ ทีเอง ข้าไม่ว่าแต่ทีข้าเองอย่าโวย ก็จะเป็นเช่นนั้น ถ้าหากว่าผมเป็นพรรคภูมิใจไทย เมื่อพรรคเพื่อไทยยึด กระทรวงมหาดไทย คืนไป กระทรวงที่จะแลกได้ มีกระทรวงเดียว ถ้าแลกกระทรวงต่อกระทรวงก็คือ กระทรวงคมนาคม ที่พรรคภูมิใจไทยเคย รับผิดชอบดูแลมาก่อน นอกจากนั้นกระทรวงอื่นเป็นลักษณะกระทรวงเกรด A ก็จริงแต่ยังไม่สมน้ำสมเนื้อ ถ้าเอากระทรวงอื่นมาแลกกับกระทรวงมหาดไทยต้องแลกกันในอัตราส่วน1กระทรวงต่อ2กระทรวง ถึงจะสมน้ำสมเนื้อ และถ้าผมเป็นพรรคภูมิใจไทย ผมก็ไม่ยอม แตกเป็นแตกหักเป็นหักพังเป็นพัง เพราะ พรรคภูมิใจไทยก็มีดีอยู่ จึง อยากจะ เรียนกับพรรคภูมิใจไทย ในฐานะเป็นผู้วิเคราะห์หรือสังเกตการณ์ทางการเมืองว่า เกมวันนี้ ภูมิใจไทยยังไม่เสียเปรียบ ถ้าแตกหัก ถึงขั้นยุบสภา ก็จะไม่เสียหาย จะไม่เสียศักดิ์ศรีของพรรคภูมิใจไทย หรือว่าพรรคภูมิใจไทยจะเอาคืนตลบหลังภายหลัง ก็เป็น อีกเรื่องหนึ่งหรือเป็นอีกเกมการเมืองหนึ่ง ซึ่งเชื่อว่าพรรคภูมิใจไทยคงจะไม่สยบยอมต่อพรรคเพื่อไทยง่ายๆหรอกครับ